สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกาบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดวูดเนาะพี่น้องเนาะมาดูแอดวูดว่าให้อะไรมั่งเลขเด่นเลขเด่นเลขดัง เลขเน้นนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดวูดเนาะค่ะมาเบิ่งเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นห้ากับแปดล่องเก่าเด้อว่าซั่น มาเบิ่งสองตัวล่างเน้นอยู่ที่เก้าห้าและสองห้านะจ๊ะส่วนเก้าแปด เก้าสี่ เก้าสอง เก้าหก เก้าเจ็ดเป็นตัวรองมักตัวใดพิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดวูดผู้ใดบ่มักผ่านผู้ใดมักกะแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหลักร้อยนะคะหลักร้อยแนวทางของแอดไนหรือว่าแอดมาเมิดนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเจ็ดกับสี่พะนะ สี่บ่ได้มาหลักร้อย สี่บ่ได้มาหลักร้อยนะคะพี่สี่มาหลักหน่วยนะจ๊ะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าแปดกับห้ามาตัวใดตัวหนึ่งพะนะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดตีเนาะจ้ะหรือว่าปลาม่วงเนี่ยแหละค่ะพี่น้องโดนโดนพ่อเทื่อนึงเนาะปลาม่วงบอกว่าเก้าสองศูนย์พะนะพี่น้องค่ะอ่าสองศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าอ่าสองศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์และเก้าศูนย์มั่นใจเด้อว่าซั่นอันนี้น่าจะเป็นแอดตีลูกศิษย์เพิ่นลงเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางแอสตางบอกว่าเด่นสิบหน่วยข้างเทิงเนาะสิบหน่วยบนแอสตางอ่าสอง ห้าสองแปดสี่หกนะคะไผมักแนวทางเด่นบนแอสตางเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางฟาดล่างเน้นๆตัวเดียวของแอดนำข้างเนาะเพิ่นบอกว่าเจ็ดศูนย์ล่องหนึ่งศูนย์ หนึ่งหกอ่าหกหนึ่งและเจ็ดหนึ่ง ตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ
ข่าวเดือดครับ ครับทุกคน
ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสรุปก่อนเลขออกเด้อบ่แม่นว่าเลขออกแล้วจังว่าแอดบ่ลงว่าซั่นเพิ่นว่าเอาแคปหน้าจอมีอยู่แปดชุด แปดชุดค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับแนวทางของแอดมิดนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่าสทวเนาะค่ะเพิ่นน่าจะดีขึ้นแล้วเนาะพี่น้องหลักร้อยเบินเดินดีเจ็ดโตว่าซั่นหลักร้อยบนงวดที่แล้วมาหางวดนี้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเนาะจ้าหลักร้อยบนว่าซั่นพี่น้องเอามักตัวใดก็พิจารณานำเพิ่นตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิงเพิ่นบอกว่าเพิ่นมีแต่ว่า อันยายไพเอามาเอามาให้เบิงเนาะพี่น้องเพิ่นมีแต่ว่าเลขยายไพลงของอันบนดินแผ่นฟ้าบ่แม่นของแท้ว่าซั่นสรุปแท้นะคะว่าซั่นแอดมินบนดินแผ่นฟ้าว่าซั่นมีหลายสูตรตามนี้นะว่าซั่นเพิ่นว่าของแท้นะคะเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าหกบ่มีเนาะ แต่ว่าเลขเพิ่นน่ะเข้าสามตัวอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าบ่มีหกเนาะจ้ะเอางวดนี้แคปหน้าจอเลยพี่น้องขาดตัวใดก็แคปหน้าจอของแท้แน่นอนเอามาลงให้เบิ่งรอบสองเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าบ่แม่นของแท้ได้ยายไผที่เอายายไผลงมาว่าซั่นเพิ่นก็ถกเถียงกันอยู่เนาะพี่น้องสำหรับแนวทางอ่าเลขวิ่นบนของบนดินแผ่นฟ้านะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขดับ ดับสิบบนดังเม็ดทรายงวดที่แล้วดับหกกับเจ็ดมาศูนย์เนาะจ้างวดนี้ดับหกกับแปดหกกับแปดบ่มาหลักสิบสำหรับแนวทางบนดินเป็นเอ่อบนเอ่อบนดินบ่นะดังเม็ดทรายเนาะพี่น้องเนาะ พาไปบนดินกับสิบนดินคือกันแล้วเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสอสนามบินน้ำวาสันพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหกและเก้าเจ็ดเก้าเอียไรดีแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลางทุกมิติวาสันเอ็ดบุลินเพิ่นว่าเนาะ เด่นหกหนึ่ง หกสอง หกสามกันหกสี่ หกเก้าและห้าสองนะคะเลขติดลางแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของแอดบุรินเนาะพี่น้อง บ่ค่อยสบายพี่น้องเก็บคอนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้มาดูว่าสั่นพุ่นแล้วมาดูพนนะพี่น้องมาเบิ่งเป็นแนวทางของแอดไทยไทยแอดไทยไทยเพิ่นเข้าดีเด้พี่น้องว่าสิไปถามสูตรน้ำเพิ่นเพิ่นบอกว่าบ่บอกผู้ใดแล้วว่าซั่นเพิ่นบอกว่าลงงวดแรกนะคะพี่น้องคะลงงวดแรกเพิ่นบอกว่าสี่หนึ่งห้า สี่สองห้า สี่เจ็ดห้า สองตัวอยู่ที่สี่หนึ่ง สี่สอง อ่า หนึ่งห้าและสองอ่ะยายไพ่ไปคำนวณสูตรใหม่มาเด้อพี่น้อง แนวทางถึงนะพี่น้องค่ะ ผู้ใดเบิ่งนี่เดี๋ยวยายไพ่จะลงให้เบิ่งอีกรอบหนึงเนาะค่ะ อ่าเลขเด่นงวดนี้สูตรใหม่นะคะลงงวดแรกเนาะ อ่าเด่นสี่กับสองนะจ๊ะสี่สองยาวไปเลยสี่เอ่อสี่สองศูนย์ไปถึงสี่สองเก้าผุนลากยาวไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ลองลองเบิ่งงวดแรกเด่นสี่กับสองนะจ๊ะงวดแรกเลขเด่นยายไปสี่คำนวณสูตรใหม่เป็นสูตรงวดแรกเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะ อ่านี่เป็นแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังราวเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นบนเม็ดเดียวแขนแขนเจ็ดเจ็ดอีหยังดีพี่น้องจวดไปเจ็ดสี่เจ็ดสองว่าไปเนาะพี่น้องต่อไปเลยค่ะเพิ่นบอกว่าแต้มซ้อมตัวรางสำหรับแนวทางของแอดแสงเดือนศูนย์สองหกแปด แต้มสองตัวรางได้พี่น้องนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของละออนเหนือบนสองเจ็ด ห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดข้างล่างห้าห้าก็ศูนย์ห้าเอามักจวดค่ะพี่น้อง เมื่อแรงพอกันตำเล่าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางฝากในเด้อว่าสั่นสำหรับแนวทางของเอ่อ เป็นแนวทางของผู้ใดพี่น้องแอดสวนแตงแคปหน้าจอวันนี้เด่นหนึ่งกับเก่านะจ๊ะอายะสามตัวบ่ได้อ่านอ่านสองตัวให้เนาะพี่น้องเนาะหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกและหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เก้าสองเก้าห้าและเก้าสี่สำหรับแนวทาง ศูนย์นี่น่าจะน่าได้บนรางเนาะสองตัวของแอดสวนแตงเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะคนคอหวยพี่น้องแนวทางล่างคนคอหวยนะจ๊ะเน้นสามแปดสองเจ็ดและสี่เจ็ดเอาไปจวดว่าสั่นพี่น้องเพิ่นว่าต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเทิงเพิ่นในบัตรทางเทิงเอามึงหันไปมันเป็นแนวทางเทิงที่สี่สามแปด สี่สองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดและหนึ่งสี่เจ็ดแสดงว่าเพิ่นเน้นสี่เจ็ด เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้มาแล้วค่ะผู้ใดรอนะคะพี่น้องคะอ่าสำหรับแนวทางบ่าวไทญ้อเนาะเพิ่นถามหาแนวทางเงินอีสานอีสานใต้เนาะยังบ่มานะคะพี่น้องยายไพยังบ่ทันเห็นนะคะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นคู่เด่นเจ็ดสามและเก้าสามเนาะค่ะสำหรับแนวทางเทิงเพิ่นเนาะบ่าวไทญ้อเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางของทิศท่าตะโกเนาะพี่น้องข้างเทิงเด่นเจ็ดกับแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่งและแปดสอง สามตัวแคปหน้าจอข้างล่างเด่นหกกับเก้า หกหนึ่ง หกแปด เก้าหนึ่งและเก้าแปดนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอนลูกสายน้ำเนาะแนวทางล่างเพิ่นนะคะพี่น้องคะเพิ่นอาจจะเน้นตัวเดียวคือสองเก้าเนาะ แคปหน้าจอเลยจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเทิงเพิ่นเด้อพี่น้อง อ่าเพิ่นจวดอยู่ที่เก้าสองห้า เก้าสองหกและเก้าสองเจ็ดเอกลูกสายน้ำชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะแนวทางของแอดมิสเตอร์บอลผู้ใดล่อมาแล้วเนาะค่ะมิสเตอร์บอลมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะห้าหนึ่งเก้า ห้าเก้าสองนะจ๊ะเด่นเก้า หนึ่งเก้าและเก้าสองชุดเต็มลงเมื่อวานวันที่ยี่สิบห้านะคะสำหรับแนวทางของแอดมิสเตอร์ดอนผู้ใดมักแนวทางแอดมิสเตอร์บอลแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะมีชุดเต็มนะคะพี่น้องคะของแอดมิสเตอร์บอลเนาะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันไปตามสูตรแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มักตัวใดก็จวดตัวนั้นบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ ขออนุญาตให้เป็นคนหาแนวทางนะคะพี่น้องไม่ ทุกสำนักทุกอาจารย์มีเข่ามีหลุดไม่เคยว่าจะไม่เข้าไม่เคยว่าจะไม่หลุดเนาะพี่น้องต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์พี่เนาะเด่นบนสองตัวทึงอยู่ที่สองศูนย์ สองห้า สองเจ็ดและสองแปด สองตัวล่างศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองและศูนย์ สามนะคะสำหรับแนวทางแอดพี่เนาะมาเบิ้งค่ะปิดท้ายด้วยแนวทางเลขแปดทิศพิชิตความจนงวดที่แล้วเข้าศูนย์สี่นะคะพี่น้องเนาะ เพิ่นเขียนผิดดินะ เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเข้าศูนย์สี่เนาะเพิ่นเขียนศูนย์เก้าเนาะเพิ่นน่าจะลงผิดนะคะงวดนี้เด่นหกก็หาเนาะจ้ะ ห้าศูนย์ถึงห้าเก้า หกศูนย์ถึงหกเก้าสำหรับแนวทางเลขแปดทิศพิชิตความจนนะคะพี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า